เข้าไปดูในหลายหลายเพจอะของแบบเพจหมอเขาก็จะแบบ เขาบอกว่าหน้ากากใส่อย่างเงี้ย พอเราใส่ไปเราเลื่อนลงมาไว้ใต้คางไม่ดีนั่นนี่โน่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มีแบบ เขาให้เขาสอนในพับหน้ากาก ให้มันแบบพอดีแนบหน้าอย่างเงี้ยก็จะมาลองพับดู ในเมื่อหน้ากากมันแนบหน้ามากขึ้นมันก็จะช่วยให้ เชื้อโรคเข้าไปในหน้าเราน้อยลงนะ ทำตรงนี้ให้เป็นปมติดอย่างนี้ใช่ไหม คือหมอเขาหน้าเล็กอ่ะเขาทำแล้วมันพอดีหน้าแล้วมาดูหน้าโต พอได้สองข้างนี้แล้วเป็นปมเสร็จปุ๊บแล้วก็มันตรงที่ที่เป็นแกนลวดนะเอามาเทียบจมูก อันนี้ก็เทียบไปแล้วแหละ เทียบเสร็จปุ๊บ ดันตรงนี้เข้ามาใช่ไหม ดันเข้ามาข้างในมันจะได้เป็นสามกลีบอย่างเงี้ยนะทำหน้ากากเป็นเรือเลยนะ พอเสร็จปุ๊บก็เอาเป็นลอยกระทงแม่งเลยล่วงหน้าเลย 7-8 เดือน นี่เราดูหน้านะเว้ยหน้าเราเป็นคนหน้าใหญ่หน้าบานยิ่งกว่าจานดาวเทียมอะไรอย่างงี้ นี่เวลามันได้ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะเรือ ลงเรือร้อยลอยวนมาถึงกรุงธนก็ขายหอยอะไรอย่างงี้ ก็จะได้หน้ากากออกมาละคล้องหูจ้า คล้องสองข้าง อือหือ อันนี้กูเอาหน้ากากเด็กมาใส่วะเนี่ย โอ้โห คนเกิดมาหน้าใหญ่นี่จะเป็นปัญหาระดับชาตินะดูดิแม่งไม่เต็มหน้าเลย ใส่ไม่พอดีโหด้วยนี่ แล้วเวลาต่ายถอดหน้ากากต่ายจะส่วนใหญ่ต่ายจะทำยังไงรู้ป่ะ เวลาแบบกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยคล้องแขนอย่างงี้เลยเว้ย แม่งง่ายดีเนี่ยเราก็จะไม่แบบสัมผัสหน้ากากใช่ไหมเอาใหม่อ่ะสมมติเมื่อกี้นี้ ถอดออกมา อ่ะเราใส่ปุ๊บเราถอดออกมาเราก็ดึงจากหัวมาอย่างนี้ใช่ไหมดึงเสร็จปุ๊บกางให้มันใหญ่ๆนะ ก็นี่จ้าคล้องแขน เอาเสร็จแล้วก็กินข้าวงบงับนั่นนี่แดกน้ำมือเราก็จะไม่สัมผัสโดนหน้ากากเลยเวลาจะใส่ก็ดึงออกมา ดึงออกมาแล้วก็กาง เสร็จปุ๊บชอบ ก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> เดี๋ยวจะไปพายเรือก่อนนะ นี่ ใส่ปลาลงไปข้างในนี้ด้วย บินเหนียวฟู มาดูกันนะว่า <coughs> กระเป๋าใบละ122 บาทเนี่ยใส่บัตรได้กี่ใบ ในที่อ่านใน Shopee มันบอกว่าใส่ได้ประมาณ 20 ใบใช่ไหม แต่ช่องเนี้ยที่ต่ายยัดในแต่ละอันเนี่ยยัดอย่างละ2ใบนะ อันนี้ก็ยัดเหมือนกัน อันนี้มี2ใบ อันนี้ก็ เป็นพวกแบบ บัตรประกันสังคมของเก่าเนาะ นามบัตรนั่นนี่โน่น บัตรโรงพยาบาลอะไรพวกเนี้ย ยัดไป 2 4 6 7 อันนี้เก็บเป็นที่ระลึกนะบัตรเครดิตใบแรก 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34รวมในนี้ด้วยก็ เกือบ40แล้วมั้ง นี่ยัดแบบว่ายังเหลืออีก2บัตรนะ <coughs> ปิดแป๊ก เหมือนสมุดเลยอะ โห โคตรแจ่มอะ อนาคตไม่รู้แป๊กจะขาดหรือเปล่านะ ตรงนี้มันก็จะแบบทำเป็นผ้ากำมะหยี่อย่างเงี้ยนะ ถ้าเราใส่แบบอย่างละบัตรอย่างละบัตรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่พองขนาดนี้ อันนี้แบบว่า เราต้องใช้เงินเราให้คุ้มค่านะยัดเอาให้มันกระเป๋ามันบวมไปเลยเว้ย สุดยอดว่ะ เจ๋งว่ะ